สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูตูน สัปดาห์นี้เราจะอยู่กันในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องการทำวุ้นสีจากสีธรรมชาติค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เด็กๆสามารถเรียนรู้และทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครูตูน แต่หากบ้านใดไม่สะดวก เด็กๆก็สามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ส่วนผสมและอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ เราไปเรียนรู้การทำวุ้นกันเลยค่ะ ผสมผงวุ้นกับน้ำในถ้วยเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว นำผงวุ้นที่ละลายไว้ใส่ลงในน้ำต้มเดือด คนจนละลายหมด เติมน้ำตาลทราย คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด ตักใส่ถ้วยเพื่อผสมสีจากน้ำสมุนไพรที่เตรียมไว้ ใส่ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ค่ะ ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ สอง ชั่วโมง หรือแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ ค่อยๆแกะออกจากพิมพ์ค่ะ เพียงเท่านี้วุ้นของครูตูนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมเอ่ย น่าทานกันไหมคะ กิจกรรมท้ายบทวันนี้เด็กๆทราบกันไหมเอ่ย วุ้นที่เป็นสีน้ำเงิน เราใช้สีที่สกัดจากธรรมชาติ มาจากอะไรนะ เมื่อเด็กๆทราบคำตอบแล้ว อย่าลืมตอบคำถามส่งมาให้ครูตูนและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ และกิจกรรมของคุณครูตูนก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย